สวัสดีครับผม วันนี้ ครบ50วันแล้วนะครับสำหรับด้วง ชุดที่ใช้ อาหารจิ้งหรีดเลี้ยงนะครับ ซึ่งในรอบสุดท้ายขุนรอบที่3เนี่ยผมใช้เป็นอาหารวัวทั้งหมดเพราะว่าอาหารจิ้งหรีด หมดนะครับ ก็สรุปแล้วชุดนี้ใช้อาหารจิ้งหรีดไป5กิโลนะครับใช้หัวอาหารวัวไป6 4 24 2โลประมาณ2โลครึ่งนะครับ ใช้อาหารวัวประมาณ2โลครึ่งใช้อาหารจิ้งหรีดประมาณ อาหารจิ้งหรีดนะใช้หมดไป5กิโลนะครับ ใช้อาหารไป7กิโล ใช้กากมันอัดเม็ดไป10กิโลนะครับกากมันแห้ง4กิโล ใช้ไป14กิโลนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า ระยะเวลา50เดือนใช้ กากมันทั้งเม็ด ทั้งตากเนี่ย14กิโลใช้หัวอาหารไป6กิโลเราจะได้ด้วงกี่กิโลนะครับ ตอนทำกำมังฟักทำกำมังฟักไว้4กำมังนะครับแยกขุนได้6กำมัง คลิป แรกที่ถ่ายทำ ลงกำมังฟักนะครับทำเมื่อวันที่14มกรานะครับ EP ที่180กว่าๆจำไม่ได้แล้ว180เท่าไหร่ ประมาณ185ประมาณนั้นนะครับ ทำเมื่อวันที่14มกรานะครับแล้วก็มีคลิปเติมอาหารรอบ1รอบ2รอบ3ตามลำดับนะครับ นะรู้สึกจะเป็น EP 191นะครับ EP 191น่าจะใช่นะครับ EP 191 ทับ1ทับ2ทับ3นะครับอันนี้ทับ4ครบ50วันเก็บนะครับเก็บไปแล้ว4กำมัง ไม่ได้ถ่ายทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันจะยาวคลิปจะยาวมากก็เก็บล่วงหน้าไปก่อน4กำมังได้มาเท่านี้นะครับ2กิโลกว่าๆเหลืออีก2กำมังนะครับ ดูว่าจะได้4กิโลไหมนะครับเป้าหมายอยู่ที่4โลครึ่งนะครับ4กำมังฟัก6กำมังขุนเป้าหมายอยู่ที่4โลครึ่งนะครับไม่รวมกับตัวเล็กๆที่ยังเหลืออยู่ไม่มากตอนนี้อยู่ประมาณ40กว่าตัวอยู่นะครับไม่ถึง100ตัวก็ไม่ถึงกิโลตัวเล็กนะครับเรามาจับเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไซส์นี้ยังไม่เอานะครับเราก็ ขุนไว้ก่อนนะครับไซส์นี้ก็ยังไม่เอานะครับขุนไว้ก่อนมันจะมีกำมังหนึ่งไม่กี่ตัวนะครับ10กว่าตัวอย่างนี้ยังไม่เอานะครับ อย่างนี้ก็ยังไม่เอานะครับ เอาแต่ไซส์เหลืองนะครับ เอาแต่ไซส์ตัวเหลืองอย่างนี้นะครับ ซึ่งไซส์ไม่สม่ำเสมออยู่แล้วเพราะว่าชุดนี้เราไม่ได้แยกขุนเลยนะครับขุนขุนขุนไปเลย ขุนโดยวิธีการเติมอย่างเดียวเลยนะครับ มีรอบที่แล้วเนี่ยที่ใช้วิธีการแยกขุนนะครับ ไซส์นี้ยังไม่เอานะครับ อาหาร หลังจาก ขุนรอบที่3นะครับ7วันอาหารก็ยังสวยอยู่นะครับ ก็เหมือนกับเป็นการล้างท้องไปในตัวนะใช้อาหารใหม่ขุน อาหารใหม่ยังอยู่ในสภาพประมาณ 70-80% นะครับ ตัวนี้ยังไม่เอานะครับ กระมังนี้ยังมีตัวอ่อนหลายตัวเลย เป้าหมายอยู่ที่4 โลครึ่งนะครับ บวกตัวเล็กอีกสักตีว่าครึ่งกิโล เป้าหมายอยู่ที่5 กิโลนะครับ ทั้งหมด ทั้งที่เก็บได้ทั้งที่ต้องขุนต่อนะครับ ดูซิว่าจะได้ไหมจาก4กำลังฟักนะครับ มาเก็บไปเรื่อยๆครบ50วัน ก็ตายไปเยอะนะครับ ด้วงจริงๆแล้วมี จำนวนตัวเยอะมากปริมาณเยอะมาก เป็นธรรมดานะครับกว่ามันจะ มาถึง50วันเนี่ยระหว่างทาง ก็จะตายไปเกินครึ่งอยู่แล้วนะครับในทุกๆรุ่นจะเป็นแบบนี้หมดนะครับ ไม่ว่าเราจะขุนดียังไง ก็ตายไปอย่างน้อย 40-50% อยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติ ยิ่งชุดนี้ผมไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะครับ ตั้งไว้กลางตั้งไว้ใต้เต็นท์ตรงนี้เลยนะครับ ไม่ได้ป้องกันแมลง หวี่แมลงวันลายอะไรไม่ได้ป้องกันเลย มันก็เลย ตายเยอะหน่อยนะครับ แต่ก็ยังเหลือเยอะอยู่4 กิโลนะคิดว่าได้แน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับว่าใช้อะไรไป เป็นเงินเท่าไหร่และเก็บด้วง ได้คิดเป็นเงินเท่าไหร่นะครับลงทุนไปเท่าไหร่ จะได้ผลตอบแทนกลับมากี่บาทนะครับจะกำไร หรือขาดทุนอะไรยังไงเดี๋ยวมาคิดกันดูเนาะ ตอนนี้เก็บให้เสร็จอีก2กำมังนะครับ ตัวเท่านี้ยังมีอยู่เลยเพราะว่าเราไม่ได้เก็บพ่อแม่พันธุ์ออกนะครับ ปล่อยพ่อแม่พันธุ์ตายอยู่ในนี้เลย มันก็เลยยังมีด้วงตัวเล็กๆด้วงมันเลยแตกไซส์เยอะนะครับ กำลังนี้น่าจะเกิน20ตัวที่เป็นตัวเล็กที่ต้องขุนต่อ บางทีก็โตแล้วแต่ยังขาวอยู่ก็ไม่เอานะครับ เวลาเราไปส่งมัน อ่อนแอมันจะตายระหว่างที่เราส่งนะครับ ชุดนี้ก็จะคัดส่วนหนึ่งไว้ทำพ่อแม่พันธุ์ จะคัดตัวที่เป็นจัมโบ้ชัดเจนนะครับทำพ่อแม่พันธุ์ ส่วน ตัวที่ ดูแล้วเป็นลูกผสม ไปทางด้วงธรรมดามากกว่าก็จะไม่เอาไปทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ อาหารเนี่ยยังหอม ฉุยอยู่เลยนะ อาหารที่เราผสมถูกต้องนะครับ สัดส่วนเหมาะสมจะหอมนะครับ จะไม่เหม็นเลย ยกเว้นว่าเราทิ้งไว้มันจนมัน ดำมันเน่าแล้วมันถึงจะเหม็นนะครับ แต่ในระยะเนี้ย7 วัน 10 วันเนี่ยจะไม่เหม็นเลย จะหอมด้วยซ้ำนะครับ จะมีกลิ่นหอมด้วย เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งกำมังนะครับ เราทิ้งเลยถึงแม้อาหารจะยังดีเราก็จะไม่เอาไปใช้ต่อนะครับ ด้วงที่อยู่ในกระมังอื่น แล้วเรามาใส่อย่างเงี้ยนะครับ มีโอกาสน็อกอาหารสูง หรือแม้แต่เนี่ยในกระมังเนี้ยนะครับ ในกระมังที่ผมทำเนี่ย มันก็จะมีด้วงที่น็อกตายอยู่ในนี้เยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าแต่ละกระมังเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะทำเหมือนกัน แต่ว่า เหมือนกับความเป็นกรดความเป็นด่างความอะไรต่างๆในนี้ครับ มันไม่เหมือนกัน พอด้วงจากอาหารนี้ไปลงอาหารนี้ บางตัวมันปรับตัวไม่ได้แข็งแรงไม่พอนะครับ ก็ น็อกแข็งตายไปก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นอาหารที่เราเก็บด้วงขึ้นแล้วเนี่ย ควรจะทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ควรจะเอาไปขุนต่อ เน้นแฉะอย่างนี้นะครับ เวลาทำเน้นแฉะอย่างนี้เลย ด้วงมันจะไม่ค่อยตายนะครับ แต่การแฉะเนี่ยต้องมาพร้อมกับ ใยที่มันเยอะมากพอนะครับ ถ้าแฉะแล้วไม่มีใย มันก็ ลอยแพนะครับ ผมก็เลยใส่เปลือกมะพร้าวไป4กำมือนะครับ เนี่ยใยต้องมากพอนะครับ ข้างล่างที่เป็นน้ำนะครับด้วงจะไม่ค่อยอยู่หรอก เห็นไหมครับด้วงก็จะอยู่ช่วงที่มัน ไม่เป็นน้ำมันมีใยนะครับ จะอยู่ได้ ดูในกล้องมันเหมือนเล็กนะ แต่พอเอาขึ้นมามันก็ไม่เล็กนะครับ ตัวนี้เล็กหน่อย ตัวนี้ต้อง ขุนต่อ ไม่รู้มือไปโดนกล้องอะไรเนี่ย เริ่มบันทึกใหม่อีกแล้ว โอ้จะได้คลิปไหมเนี่ย มือไปโดนกล้อง มือไปโดนปุ่ม แล้วมันทำให้ กล้องหยุดบันทึกไปนะครับ ไม่รู้หยุดบันทึกไปตอนไหนเนี่ย เอาเท่าที่ได้เนาะ มันจะออกมาเป็นคลิปแบบไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าวันเก็บเนี่ยต้องมีหลักฐานให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันได้กี่กิโลเนาะ อาหารแฉะอย่างนี้เลยนะครับ ช่วงนี้มันเป็น หน้าร้อนนะถ้าเราทำแห้งนะครับ มันจะระอุเลยด้วงจะ ตายนะครับ แต่ผมก็จะทำแฉะอย่างนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ แฉะจะปลอดภัยกว่าแห้งนะครับ อันนี้สำหรับ กากมันนะครับแต่ถ้าสาคูก็อีกเรื่องหนึ่งนะสาคูนี่ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ผมไม่ได้เลี้ยงสาคูมานานมากแล้วนะ จน ถ้าให้กลับไปทำสาคูเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่า จะขุนด้วงรอดหรือเปล่านะครับ สาเหตุที่ผม เลิกใช้สาคูหันมาใช้กากมันเพราะว่า จุดที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับมันไม่ไกลมาก กับ แหล่งที่จะไปซื้อกากมันนะครับ100 กว่ากิโลซึ่งก็ สามารถขับรถไปเอาได้นะครับ เดิมที่อยู่นครเนี่ยมันไกลมากนะ 500-600 กิโลมันไกลเกินกว่าที่จะขับรถมาซื้อนะครับก็เลยใช้ สาคู แต่ตอนนี้มาอยู่ที่นี่ สามารถขับรถไปซื้อกากมันได้นะครับซึ่งถ้าขับรถไปซื้อสาคูจะไกลกว่านะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ สาคูมันมีความไม่สม่ำเสมอสูงนะครับ ไม่สม่ำเสมอ คือยังไงคือบางทีก็ อ่อนบางทีก็แก่นะครับบางทีก็น้ำเยอะบางทีก็แห้งนะครับ เราต้องปรับตัว อยู่ตลอดนะครับในการใช้สาคูทุกรอบทุกครั้งเนี่ยนะครับแม้แต่สาคูรสเดียวกันที่สั่งมา ก็ยังต้องปรับตัวนะครับ แต่กากมันเนี่ยไม่ใช่นะกากมันเนี่ยมีความสม่ำเสมอสูงนะครับ แห้งก็แห้งเท่านี้นะครับ แป้งก็แป้งเท่านี้นะครับ ไม่ได้มีเยอะไม่ได้มีน้อยไปกว่านี้เท่าไหร่นะครับไม่มีอ่อนไม่มีแก่ค่อนข้างเสมอเวลาทำจึงมันมีความเสถียรกว่านะครับ โอเค ตอนนี้ออกมาเป็นด้วงเรียบร้อยนะครับด้วงสี่กะละมังฟักนะครับ 4กะละมังฟักเดี๋ยวมาชั่งดูว่าจะได้กี่โล เราจะใส่กะละมังเลยดีกว่านะชั่งทีเดียวไปเลยนะครับ ทำเร็วๆนะครับไม่งั้นด้วงจะช้ำ เดี๋ยวขยับได้เลยก่อน กะละมัง มีน้ำอยู่นิดหน่อย กะละมัง ครึ่งกิโลนะครับครึ่งกิโลนิดๆนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ด้วงลงไป ทีละเท่านี้ก็ได้นะ เดี๋ยวมันติดน้ำนะครับ ใส่ตะกร้าไปก่อนใส่ตะแกรงไปก่อน เป้าหมายอยู่ที่4 โลครึ่ง 5 กิโลทั้งกระมังนะครับมาดูว่าจะได้ไหม ด้วงนี้ก็ ไข่ขี้ไปพอสมควรเลยนะครับเพราะว่านั่งเก็บอยู่ เกินครึ่งชั่วโมงแล้วไอ้ตัวที่เก็บก่อนๆก็ไข่ขี้ไปพอสมควรแล้วจะได้ไหมเนาะ5 กิโลทั้งกระมัง ตอนนี้3 โลกว่าๆแล้วนะครับ ทั้งกระมังนะไม่ใช่ด้วงนะครับ โอเคได้อยู่ ดูจากที่มือสัมผัสได้อยู่นะครับ5 กระมัง ทั้ง5 กิโลทั้งกระมังนะครับ นี่ เกือบ5 กิโลแล้ว5 กิโล 3นะครับ5 กิโล 3 ขีดกว่าๆก็ <coughs> คิดเป็นน้ำหนักด้วง4 โล 8นะครับ4 โล 8เหลืออยู่ในนี้อีกประมาณครึ่งโลก็ประมาณ5 โล 5 โลนิดๆนะครับ4 โล 8เนี่ย เฉพาะน้ำหนักด้วงนะ4 โล 8เท่ากับว่า4กำมังฟักนะครับได้กำมังฟักละโล 2 ขีดนะครับ4กำมังฟักแยกไปขุนได้6กำมังขุนนะครับ ก็เฉลี่ย1กำมังขุนได้8 ขีดนะครับเพื่อนๆคิดตามทันไหมซึ่งอยู่ในเรทที่ ดีนะครับเพราะว่าผมจะบอกเสมอว่า1 กิโลเนี่ยถ้าได้8 ขีดถือว่าประสบความสำเร็จนะครับทำได้ นะครับอันนี้ก็ได้พอดีเป๊ะเลย4กำมังขุนนะครับได้4 โล 8พอดีเป๊ะเลยนะครับ ไอ้นู้นเหลืออยู่ก็ไม่ต้องนับรวมก็ได้นะครับช่างมันเดี๋ยวเราจะคัดไซส์นี้ทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ เราต้องรีบทำนะครับไม่งั้นด้วงมันจะช้ำเดี๋ยวเราต้องแบ่งด้วงในนี้ออกเป็น2กำมังก่อนเดี๋ยวมันจะช้ำนะครับ แบ่งออกเป็น2กำมังก่อนนะครับไม่ให้มัน แน่นเกินไปนะครับ โอเค แบ่งให้มันบางๆหน่อยจะได้ไม่กัดกันไม่ช้ำนะครับ หลังจากนั้นก็จะมาเลือก จัมโบ้นะครับเอาไปขุนต่ออีก5วันนะครับ เพื่อให้เขาแข็งแรงนี่จัมโบ้อย่างนี้นะครับ จะได้กี่ตัวก็ แล้วแต่นะครับแต่เรา จะพยายามเลือกจัมโบ้จัมโบ้เนี่ย ดูตัวจะย่นๆตัวจะนิ่มๆนะครับ ตัวจะโตๆนิ่มๆย่นๆนะครับ แล้วก็เราก็จะขัดอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมทำงานตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ร้อนมากครับวันนี้ร้อนมากเลย ก็ เรามาสรุปกันนะครับ ด้วงที่เก็บวันนี้นะครับเป็น อยู่ในชุดเดียวกันนะครับกับ EP ที่186นะครับ 191/1/2 นะครับ190 186 191 191/1 191/2 นะครับ เหนื่อยนะ คลิปนี้เป็น EP ที่ 191/3 นะครับเป็นการจบ เกี่ยวกับเรื่องการใช้ อาหารจิ้งหรีด กับมันอัดเม็ดนะครับที่น้องเขาส่งมาให้จากกาญจนบุรีในการเลี้ยงด้วงนะครับ น้องเขาส่งกากมันอัดเม็ดมาให้10โลนะครับอาหารจิ้งหรีด5โลซึ่งกากมันอัดเม็ดกับ อาหารจิ้งหรีดเนี่ยหมดไป เมื่อ EP ที่ 191/1 นะครับใช้หมดไปพอ EP ที่ 191/2 เป็นการเติมอาหารรอบที่3ก็ ใช้ กากมันตากแห้งนะครับกับหัวอาหารวัวในการขุนรอบสุดท้าย จนมาถึงวันนี้นะครับก็เก็บด้วงได้4โล8มีด้วงเล็กขุนต่ออีกประมาณครึ่งโลนะครับ สรุปแล้วชุดนี้ได้ด้วง5โลนะครับ5โลได้แน่นอนนะครับ อ่ะมาสรุปกันนะครับกำลังฟัก4กำลังนะครับกำลังฟัก4กำลังใน EP ที่186นะครับ มา EP ที่191กำลังฟัก4กำลังเนี่ยทำเมื่อวันที่14มกรานะครับ พอวันที่จำไม่ได้ละ EP ที่191ก็น่าจะต้นเดือนกุมภานะครับ เติมอาหารรอบแรกด้วยการแบ่งขุนนะครับเพราะว่าด้วงมันดก แบ่งขุนจาก4กำลังฟักเป็น6กำลังขุนนะครับ ก็ขุนมา EP ที่191 191/1นะครับเติมอาหารครั้งที่2พอ 191/3 อาหารหมดนะครับก็เปลี่ยนมาใช้กากมันตากแห้งกับหัวอาหารวัวนะครับ สรุปวันนี้นะครับเก็บได้ ตีว่า5โลเนาะรวมทั้งตัวเล็กนะครับตีว่าด้วงรุ่นนี้ได้5โลนะครับ5โลเดี๋ยวเรามาคิดดูว่าเราลงทุนไปเท่าไหร่นะครับ น้องเขาส่งกากมันมาให้12โลนะครับ10โลนะครับโทษที10โลเราคิดตามราคาของน้องเขาโดยไม่ได้รวมค่าขนส่งนะครับอันนี้น้องเขาบอกว่าซื้อมาโลละ65บาทอันนี้ยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับถ้าเราจะสั่งซื้อกากมันอะไรเนี่ยบางทีต้นทุนเราอาจจะสูงกว่านี้อันนี้คิดต้นทุนที่น้องเขาซื้อมานะครับ10โลก็65บาทนะครับ ส่วนกากมันตากแห้งเนี่ยใช้ไป4โลกว่าตีว่า5โลนะครับ5โลซื้อมาโลละ8บาทก็40บาทอันแรก65 40 105บาทนะครับเป็นค่ากากมัน105บาท เป็นค่าหัวอาหารนะครับหัวอาหารจิ้งหรีดไม่รู้โลเท่าไหร่น้องเขาไม่ได้แจ้งมาแต่ผมตีให้โล20บาทแล้วกันนะครับ ใช้5โลก็100บาท ใช้กาอาหารวัวนะครับผมใช้อาหารวัวไปทั้งหมด9กะละมัง9 4 3 6ก็ตีว่า4โลนะครับ ตีเหลือๆไปเป็น4โล4โล โลละ12บาท12 4 48ตีว่า50บาทแล้วกันนะครับคิดง่ายๆก็150บาทนะครับรวม เบ็ดเสร็จแล้วต้นทุนค่ากากมันกับค่าหัวอาหารเนี่ย245บาทนะครับ ต้นทุน245บาทผมคิดต้นทุนค่าพ่อแม่พันธุ์ให้ไปด้วยนะครับ พ่อแม่พันธุ์ใช้16คู่นะครับ คิดไปคู่ละ10บาทคิดไปเต็มพิกัดเลยนะครับ คู่ละ10บาทก็160บาท160บาทตะกี้เท่าไหร่นะ ลืม ตะกี้เท่าไหร่นะ100 150 255 255กับอันนี้160ใช่ไหม2ถูกไหม255กับ160เป็น415บาท415บาทนะครับต้นทุนทั้งหมด ถูกไหมเนี่ย160ถูกเนาะ415บาทนะครับ415บาทได้ด้วง5กิโลนะครับ ค่าแรงต้นทุนค่าแรง คงไม่ต้องคิดนะครับเพราะแค่4กะมังเนี่ยทำครั้งหนึ่งก็5นาที10นาทีไม่ได้นานอะไรนะครับแต่ที่นานเนี่ยเพราะผมถ่ายคลิปอยู่ พอถ้าทำจริงๆอ่ะแป๊บเดียวนะครับก็ไม่ต้องคิดแล้วกันเนาะค่าแรงไว้คิด ในกรณีที่ทำเยอะๆนะครับอันนี้คิดไม่ถูกเพราะมันน้อยน้อยเกินไปนะครับก็ต้นทุนอยู่ที่400กว่าบาทนะครับ จำไม่ได้แล้ว400เท่าไหร่ ต้นทุนอยู่ที่400กว่าบาททีนี้ได้ด้วง5กิโลนะครับ5กิโลเนี่ยขายส่งต่ำสุดที่ส่งนะครับ150นะครับ150 5กิโลก็750นะครับเพราะฉะนั้นด้วง4กำลังฟักเนี่ย จะได้กำไร ประมาณ300บาท300กว่าบาทนะครับ4กำมังเนาะ แต่ใช้เวลานานนิดนึงนะครับ50วัน4กำมังได้300กว่าบาทนะครับถ้า40กำมังก็อาจจะได้ 3,000 กว่าบาทเนาะ อันนี้คิดในอัตราส่วนนี้นะครับ ถ้า400กำมังก็อาจจะได้ 30,000 กว่าบาทกำไรเนาะแต่ถ้า400กำมังเนี่ยเราต้องหักค่าแรงแล้วนะครับเพราะ400กำมังก็เท่ากับว่า เรา ทำงานทุกวันเนาะก็ต้องหักคิดเป็นเงินเดือนเลยนะครับอาจจะหักค่าเงินเดือนไปสัก 15,000 นะครับ ก็ยังเหลือกำไรเยอะอยู่นะแต่ว่าต้องให้ได้แบบนี้ทุกกำมัง นะครับต้องให้ได้ในระดับนี้ในเรทนี้ในเรท8 ขีดต่อ1กำมังขุนก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทำ400กำมัง อยู่ได้นะครับต่อ1คนนะอยู่ได้นะครับ1คนทำ400กำมังถือว่า เต็มมือเลยแหละนะครับเต็มมือเลยแหละจะไม่มีเวลาไปไหนแล้วจะไม่มีเวลาทำอย่างอื่นแล้วต้องทำอันนี้ 100% full time เลยนะครับทำเต็มเวลาเลยทำเป็นงานหลักเลย ก็ได้อยู่นะครับสามารถเลี้ยง ครอบครัวได้อยู่ก็ลองคิดดูนะครับลองคิดคำนวณกันดูนะครับอันนี้ผมทำในสเกลที่มันเล็กๆนะครับแค่4กะมัง ถ้าเราทำสเกลเล็กๆเนี่ย มันก็จะได้ผลดีหน่อยเพราะว่าเราดูแลทั่วถึงนะครับ ซึ่งจริงๆผมก็ไม่ได้ดูแลอะไรหรอกชุดนี้4กะมังเนี่ยทำเสร็จก็ตั้งไว้ตรงนี้นะครับทำเสร็จก็ตั้งไว้ตรงนี้ ไม่ได้ดูแลอะไรเลยพอถึงเวลาก็มาเปลี่ยนอาหารพอถึงเวลาก็มาเปลี่ยนอาหารในระหว่างนั้นไม่ได้มาเปิดดูเลยนะครับเพราะว่า ตั้งทิ้งไว้ตรงนี้นะครับงานจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับแต่เนี่ยตั้งทิ้งไว้ตรงนี้นะครับข้างกองกำมังอะไรกองฝาอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ดูแลอะไรมากนะไม่ได้ดูแลเลยแหละแค่เปลี่ยนอาหารตรงตามระยะนะครับด้วงจริงๆก็ตายไปเยอะแต่ก็ยังอยู่ ในเกณฑ์1กิโลได้8ขีดอยู่นะครับซึ่ง ถือว่าได้ผลดีนะครับ ก็สรุปว่าใช้ได้นะครับใช้ได้อาหารจิ้งหรีดใช้เลี้ยงได้นะครับ ส่วนกากมันอัดเม็ดนะใช้เลี้ยงได้แน่นอน 100% อยู่แล้วนะครับเพราะว่าใช้เลี้ยงกันมันเป็น10ปีแล้วแหละบางคนใช้ กากมันอัดเม็ดเลี้ยงด้วงมาเป็น10ปีแล้วนะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆที่อยู่ทางภาคเหนือเมื่อก่อนเขามีกากมันอัดเม็ดขายนะครับในกลุ่มคนเลี้ยงด้วงนะครับ ก็สรุปดังนี้ ตามนี้นะครับได้ตามนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม EP นี้ กันนะครับจนจบเลยนะครับ 4-5 EP ย่อยนะครับ ส่วนใครที่สนใจอยากจะทดลองเลี้ยงด้วงนะครับก็โทรมาได้ที่เบอร์โทรนะครับ 0617470778 นะครับตามที่ขึ้นให้นี้หรือว่าทักทายกันมานะครับสอบถามกันมาได้ที่ Facebook อิทธิพัทธ์ ทวีธนาวงศ์นะครับตามที่ขึ้นให้นี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมของทุกๆท่านนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนิดหนึ่งด้วยนะครับ